สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันแรงงานแห่งชาตินะคะ โอเคเจฟฟรีย์
Okay.
โอเค โอเค เริ่มมีพักแป๊บหนึ่งนะวันนี้พักกินอะไรรองท้องพอประทังแป๊บหนึ่งก่อนนะลูกนะ โอเค นะเจฟกินแล้ว เจฟกินไก่ย่างแล้ว เดี๋ยวมามีให้มามีกิน โอเค เจฟอย่าไปนอนตากแดดนะลูกนะ เดี๋ยวไม่สบายนะ ทำไมชอบนอนตากแดดจังเลยเนี่ยเจฟฟรีย์เนี่ยฮะ โอเค แล้วอย่าไปค้นขยะ ถ้ามันไม่เห็นค้นขยะอีก มันไม่จะตีตีตี hit hit you hit you hit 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 you William Shepherd How old are you Jeffrey? เธออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย 5 7 35เนี่ยวัยกลางหมาแล้วนะ <laughs> พยายามจะไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าไลฟ์ไปได้แป๊บหนึ่งก็ขัดข้องอีกแล้วก็เลยมาทำวิดีโอนะคะ ก็ไลฟ์สดครั้งสุดท้าย ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะ <laughs> หลังจากนั้นก็พยายามจะไลฟ์สดอีกก็สงสัยช่วงนั้นคนใช้เน็ตเยอะหรือเปล่าเป็นช่วงวันหยุดยาวไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ทั้งที่อินเทอร์เน็ตที่บ้านก็ใช้ได้ปกตินะ แต่ว่าไลฟ์สดไม่ได้นะ หรือว่าเขาให้แต่ช่องใหญ่ๆ ผู้ติดตามเยอะๆไลฟ์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ <laughs> ก็เลยยอมแพ้หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไลฟ์อีกเลยนะ ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวมาลงคลิปซะหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะห่างหายนานเกินไปเนาะเดี๋ยวก็พยายามลงเป็นคลิปแล้วกันให้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นกว่านี้ อีกสักหน่อยก่อนแล้วค่อยพยายามไลฟ์อีกทีหนึ่งนะคะ
Okay.
ก็วันนี้ลอตเตอรี่ไม่ออกนะคะ ถ้าใครฝันดีก็ยังพอมีเวลานะ <laughs> นี่ก็จะไปซื้อไว้สักใบสองใบนะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดพอดีก็จะลุ้นสักหน่อย แต่ว่าคงไม่ซื้อเยอะนะคะ ซื้อเยอะแล้วก็ไม่ถูกก็เสียดายตังค์นะซื้อเก็บไว้ซื้ออาหารหมาอาหารลิง <laughs> ได้ตั้งเยอะอ่ะคุณผู้ชมกินอาหารเป็นยาพอประทังอ่ะ อันนี้กินมะม่วงต้านไวรัสกันเสริมภูมิต้านทาน อันนี้ก็เป็นลูกหม่อนปลอดสารที่บ้านนะ
Okay.
เดี๋ยวทำโยเกิร์ตมัลเบอรี่ เก็บตู้เย็นไว้กินได้หลายวัน โยเกิร์ตทำน้ำสลัดมัลเบอรี่นะมัลเบอรี่สมูทตี้ก็เป็นผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นี่ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เสริมภูมิคุ้มกันนะคะเขาก็เป็นผลไม้ที่แนะนำให้กินยิ่งในช่วงนี้นะ ช่วงที่ร่างกายจะต้องมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงเพื่อจะป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะมะม่วงก็จะมีวิตามินซีนะเบต้าแคโรทีนนะบำรุงสายตรงสายตาเสริมภูมิต้านทานนะมีไฟเบอร์ มีวิตามิน ต้องกินแค่นี้ไปก่อนนะคะ ก็ หมดไปแล้วกาแฟแก้วหนึ่ง นี่ชงเป็นเอสเปรสโซ่เย็น 32 องศา ลมแผ่วๆ เดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดจ้า ก็วันนี้เป็นวันแรกใช่ไหมคะที่เปิดให้ ลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนโควิด สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็ 7 โรคเรื้อรังใช่ไหมคะ ลงผ่านแอปหมอพร้อมแล้วก็ไลน์หมอพร้อม ก็เขาไม่ได้บังคับนะคุณผู้ชม เราจะฉีดไม่ฉีดก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าฉีดก็คือเป็นสวัสดิการฟรีของรัฐเนาะที่บ้านก็มี พ่อแก่สูงอายุ 82 ปีนะแล้วก็มีโรค ประจำตัวเรื้อรังอยู่หลายโรคเหมือนกันก็คิดว่าคงจะไม่ฉีดให้แกหรอกนะคะเพราะว่าเขาก็อยู่กับบ้านอย่างเดียวแล้วเขาก็ไม่ได้ ไปเพ่นพ่านไปคอนแทคกับผู้คนอยู่แล้วนะแทบจะไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะก็ นั่นแหละเพราะว่าฉีดแล้วก็แบบ มันก็จะมีอาการไม่พึงประสงค์ ถ้าเรามีญาติที่สูงอายุเนี่ยภูมิต้านทานเขาต่ำมีโรคประจำตัว หลายโรคนะคะหรือว่า ลักษณะอย่างเงี้ยเราจะฉีดหรือไม่ฉีดถ้าคุณฉีดคุณก็ต้อง ยอมรับนะว่ามันก็มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดอาจจะเกิดอาการไม่พึงประสงค์ก็ได้นะคะอาการไม่พึงประสงค์ก็มี แบบรุนแรงกับไม่รุนแรงนะเราก็ต้อง ถ้ามันเกิดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับให้ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขา ก็จะให้การรักษาช่วยเหลือนะคะเป็นทางเลือกนะเราตัดสินใจก็แล้วกันนะคะว่าเราจะฉีดไหมนะ
Okay.
ในส่วนตัวคงคิดว่า คนแก่สูงอายุมีโรคประจำตัวถ้าเขาไม่ได้ออกเพ่นพ่านไปพบปะผู้คนข้างนอกโอกาสที่จะเสี่ยงติดเชื้อมันก็น้อยนะคะเพียงแต่ว่าที่เหลือคนในบ้านนี่ก็ฉีดนะ เพราะว่าถ้าฉีดแล้วก็ เกิดซวย เป็นหนึ่งในล้านที่มีอาการไม่พึงประสงค์ที่รุนแรงนะ ก็จะกลายเป็นว่าได้ไม่คุ้มเสียนะ วัคซีนนั่นก็เป็นเชื้อโรคนั่นแหละคุณผู้ชม ก็เชื้อไวรัสโคโรนานี่แหละแต่เขาไปทำให้มีฤทธิ์อ่อนแรงลงหรือว่า ไปทำให้เชื้อนี่มันตายนะ แล้วแต่ชนิดของวัคซีน ว่าเขาจะ ผลิตแบบไหน ฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อที่จะให้กระบวนการป้องกันเชื้อโรคคือเม็ดเลือดขาวในร่างกายเนี่ย ส่วนหนึ่งของวัคซีนที่เป็นเชื้อโรคเนี่ย เม็ดเลือดขาวส่วนหนึ่งก็กัดกินใช่ไหมคะ แล้วก็ปล่อยซาก บางส่วนของเชื้อโรคนี่ทิ้งไว้ในร่างกายนะ ให้แบบ ร่างกายมันจดจำว่าไอ้เนี่ยเชื้อเนี่ย เป็นแอนติเจนหมายถึงว่าเป็นผู้บุกรุกพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆร่างกายก็จะสร้างระบบภูมิคุ้มกันต่อเชื้อนั้นขึ้นมานะคะ พอได้รับเข้ามาอีก มันก็จะเกิดภูมิคุ้มกัน หลังจากฉีดครบไป2เข็มก็จะมีภูมิคุ้มกันที่มากพอที่จะต่อต้านเชื้อนะคะทำให้เชื้อนั้นอ่อนฤทธิ์ลงอ่อนฤทธิ์ลง แล้วก็ไม่สามารถที่จะ active จนแบบ ทำให้เกิดอันตรายที่รุนแรงอย่างเคสที่ dead อยู่ทุกวันนี้ก็คือ ส่วนใหญ่ก็คือยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ หรือว่าฉีดแล้วยังไม่ครบ2เข็ม หรือว่ามีโรคประจำตัวพื้นถ้าระบบหนึ่งมีปัญหา มันก็เชื้อมันก็ลุกลามไปอีกระบบหนึ่งนะคะ อย่างที่เป็นเรื่องน่าเศร้าเมื่อวานนี้ก็คือศิลปิน ตลกรุ่นเก่านะน้าค่อมเนี่ยก็เดทจาก ไวรัสโคโรนาซึ่ง คิดว่าแกคงยังไม่ฉีดวัคซีนนะ ยังไม่มีภูมิคุ้มกัน แล้วทีนี้ก็มีโรคประจำตัวหลายโรคด้วย แล้วก็เป็นอยู่ใน ข่ายของผู้สูงอายุนะคะ 63 ปีนี่นะ ไม่พยายามไปแหล่งที่ผู้คนพลุกพล่านมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ new normal เนาะ โอเคค่ะ เราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพด้วย สุขสันต์วันแรงงาน แล้วก็สำหรับใครที่จะเสี่ยงโชค ขอให้โชคดี <laughs> มีเงินใช้กันทุกคนเลยก็แล้วกัน แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย